ครับผมก็ยังคงยืนหยัดมั่นคง ยังเป็นเลขตัวเดิมอยู่ ยังมั่นใจว่างวดนี้ฟันเม็ดเดียว3883
3883
ครับแล้วมั่นใจว่าอยู่บนไม่
เม็ดเดียว
อ่ะ
อยู่ล่าง
ทำไมถึงมั่นใจ
ก็สูตรมันทำออกมาได้อย่างนี้ แล้วมันชน ถึงจะเป็นสูตรแตกสองกลุ่มได้ แต่ว่าทางเดินเลขตรงเป๊ะ มันเลยมีความมั่นใจสูง คาดว่างวดนี้ งวดเป็นงวดที่26น่าจะสอบผ่าน
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันเด็กวันนี้เป็นไงบ้าง
บรรยากาศวันนี้
โอ้ดีมากเลยครับ
ทุนการศึกษาเท่าไหร่นะ
238ทุน
แล้วเลขลักอาจารย์ประกอบอะไรนะ
3883
นั่นโอ้โห
มันชนกันพอดีเนาะ
มันชนกันพอดีนะ
ชนกันพอดีเป๊ะเลย
วันนี้ดีใจกับเด็กๆเนาะพี่ประกอบเนาะ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มและก็ขอบคุณคณะ สายบุญ SURINTV และบรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับหลายๆท่านเลยที่ว่าช่วยเหลือกันมาเนาะถึงคนใดคนหนึ่งเขาจะอาจจะมองว่าเป็นเงินเล็กน้อยแต่มันไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะ 300 ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กนะฮะ แล้วรวมดูสิครับ238ทุนเป็นเงินโอ้โห
เท่าไหร่โอ้เกือบ
เยอะเยอะนะฮะเยอะนะฮะ
70,000
7-8 หมื่นนะฮะ
7-8 หมื่นนะ
แล้วไหนจะค่า จัดการกิจกรรมต่างๆรวมเบ็ดเสร็จ
อาหารการกินขนม
วันนี้
ยอดหมดไป 150,000 160,000 ประมาณ
ประมาณ 160,000 160,000
160,000นะครับ ต้องขอบคุณ
พิเศษเลยวันนี้
จริงๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยเหลือมา
นี่ดูดิ เนื้อย่างยัง
ท่านเห็นแล้วท่านจะมีความสุขเนาะ
ไม่เคยกินเนื้อย่างในชีวิต
ใช่ใช่
วันนี้
เนี่ยท่านดูดิเห็นแล้วท่านจะมีความสุขมากเลยเด็กๆเนี่ยบางคนก็ไม่เคยได้กิน
เขาบอกว่าไม่เคยกินเนื้อย่างในชีวิต
ต้องขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ขอกินเนื้อย่างครั้งแรกในชีวิต
ใช่
ไอ้พวกนี้ยังเคยกินใช่ไหมลูก
ดีใจยิ้ม
กดไลค์กดแชร์นะ
นี่นะคะลูกสาวลูกชายพี่ประกอบหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะ
เยอะนะ
ดีไหมเรื่องหมูกระทะดีไหมคะ
ได้เวลากินแล้ว
ดีใจไหมครับผม
ดีใจครับ ขอบคุณครับ
หมูกระทะดีไหม
เยี่ยม
ดีครับ
เยี่ยม
ผมเคยกินไหมครับ
เคยกิน เอา
อันนี้อยู่บ้านไหนคะ
น้องไผ่
นี้จัดหนักอิ่มแบบจุกๆมีหมูกระทะมีขนมจีนมีเครื่องดื่มหลากหลายเมนูนะขนมการกินวันนี้แจกแบบจุกๆอิ่มแบบ
จัดเต็ม วันนี้จัดหนักจัดเต็ม
สุกๆไปเลยอ่ะเข้ามาอ่ะตอนนี้ สายบุญ SURINTV วันเด็ก หนูมี ความสุข พลังความดี เริ่มที่ตัวเรา ฝันให้ไกลไปให้ถึงให้ที่สุดกับชีวิตของ
โอ้โห เก้าอี้นี้เหรอ กองเชียร์เยอะมากเลยคนที่สองเนี่ย คนที่สาม
เฮ้ยเฮ้ยยังไง เออแล้วลิ้นแล้วลิ้นเลียแล้วลิ้นเลียเออ
เอามือออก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 เอามือวางเอามือเอามือ
ห้ามจับนะห้ามจับนะ
อย่าใช้มือ
ใช้ไหมใช้ไหม
อย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่าใช้มือดิ ตัว
สุดยอดนะของเล่นแต่ละชิ้น
4 วันสี่เนี่ยพ่อไปแล้ว4 วัน ทิ้งลูก3-4 คนเนี่ยอยู่ด้วยกัน อยู่ในบ้านเช่า ทำมาหากินกันเองทำกับข้าวเองคนนี้คนพี่ คนนี้คนที่สองคนนี้คนที่สาม
หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวดีเรือกลางค่ะ อยู่บ้านหนองไผ่ค่ะ
อยู่
อยู่บ้านคณะครับ
โอ้ส่งเข้าประกวดแต่ละ
อย่าเปิดตา
ทาลิปสติกด้วยนะครับ
เล่นเกมอะไรดีครับ เป่าโป่งแข่งกันไหม
อ่ะอยากเป็นทหารช่องทางมันมีหนึ่ง เกณฑ์ทหารเป็นทหารเกณฑ์นะสองนักเรียนใน10สามนักเรียนในร้อยครับ ไปจับใบแดงใบแดงแต่ว่าแนะนำนิดนึงนะเดี๋ยวแนะนำนะ ให้รู้จักคุณยายทีดอนกระโทกนะคุณยาย
สวยไหม สวย <laughs> ไหนหอมแก้มแม่หน่อยสิ
หอมแก้มหอมแก้มแม่ดิลูกหอมแก้มแม่หน่อย หอมแก้มแม่หน่อย เอ้ย เออ
แขกนะคะ
แสดงความสามารถได้เยอะกว่าเขาเลยเนี่ยต้องการแสดงความ
ถุงใหญ่ไหม
กล้าแสดง กล้าแสดงกล้าแสดงออกเลยได้
ใช่ไหมเออ ไอศครีม หนาวหนาวๆอย่างนี้ไอศครีมก็ยังขายดีนะ
ไอครีม
โอ้โห
วันนี้เราจะลาผลไม้รากไม้ ลาไข่ ให้เด็กๆทุกคนสามารถหยิบผลไม้ ให้ทุกคนสามารถหยิบไข่กินแล้วจะมีความสุขมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเนาะอ่ะสาธุสาธุ โอมนะโมสีเทพอัสดินพระนามเต โอมนะโมสีเทพเอาไข่ก่อนเอาไข่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาไข่ก่อน เลย อันนี้ลุงโจ้มอบเลย ลุงโจ้มอบให้หนูเอาไปต้มนะลูกนะ อาจารย์ประกอบ ถ่ายรูปอันนี้ เด็กๆหยิบไข่ก่อนลูกไข่ได้เลย เอาหยิบผลไม้หยิบส้มหยิบไข่ได้เลยลูก เอาอยากเอาอะไรหยิบเลยลูกข้างหลังเอาข้างหลังเลยลูก
เอาหยิบแล้ว
วัดวงนอก นะโพ เด็กหญิง อภิยา อวนมาลา เด็กชายนัทดนัยจักราชจังหวัดนครราชสีมาอยู่ไหนเนาะ ยกมือ โรงเรียนขามสงเคราะห์นะโทก เด็กชายวีรพัฒน์ดีนวลพระเนานะอันนี้จากโรงเรียนขามสงเคราะห์นะต่อไปจากบ้านขามน้อยนะในบ้านขามน้อย นมภูเขียว เด็กชายธนาทิพย์มนตรี ต่อไปนะบ้านหนองปรูอยู่ไหนยกมือเตรียมชรวิทย์โสล้อมคอ เด็กหญิง พนออนกลางสุวรรณ เด็กชายธนากรศรีจงกล เด็กหญิงณธิดาศรีจงกล เด็กหญิงพรพัฒน์ศรีจงกล เด็กชายประจักษ์ศรีจงกล เด็กหญิงกา จากโรงเรียนบ้านหนองปรูเนี่ย20 ทุน ไม่มา3 ทุนใครทีระนับเข้าตะลุมปุ๊บเอารับกับหลวงปู่ นั่งคุกเข่านั่งคุกเข่า ยื่นมือเลยก็ได้ ยื่นมือ รับทุนจากหลวงปู่ทีเด็กชาย นัดคนไหน สุดท้ายที่นันทิยาอินแหมใช่ไหมเดี๋ยวรับสุดท้ายคนไหน เอาแล้วทุน เอาให้ครบนะพี่ประกอบ